ครับผม
ถ้าเกิดว่าเออถ้าเกิดเราเราดูหกสิบใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราเราเออ
อ่ะโอเคมีไมค์แล้วฮะ
เออ ถ้าเราเข้าเราเราดูหกสิบใช่ไหมเราเราจะเข้าใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
เราตกรถนะคะ
เดี๋ยวฮะเอาใหม่ฮะเราดูหกสิบขอชัดๆ
ถ้าเราเข้าหกสิบถ้าเราอยู่หกสิบใช่ไหมคะเราเราเห็นว่าเออเราอยากจะเข้าใช่ไหมคะแล้วมันผ่านไปแล้ว เราก็มามาดูความเฟรมที่เล็กเล็กลงใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราออกเราออกเราออกที่
อ๋อโอเคสมมุติเราตกรถในหกสิบเราไปหาสัญญาณเข้าใน time frame สิบห้าแล้วเวลาออกออกตรงไหนถ้าเทรนของ time frame หกสิบมันยังสวยอยู่ คิดว่าออกตรงไหนดีครับ หกสิบสิครับ นะคืออย่างนี้อย่างอย่างอย่างที่โค้ชบอกว่า มันไม่ได้มีหลักตายตัวว่าเข้า time frame ไหนต้องออก time frame นั้นให้คุณดูก่อนว่าคุณยังได้เปรียบอยู่ไหมล่ะ คำว่าได้เปรียบเราก็ดูว่าภาพใหญ่ยังโอเคอยู่ไหมมีสัญญาณอะไรแย่ๆไหมนะครับแต่ก็ต้องรู้ว่าคุณจุดเข้าของคุณเนี่ยเป็นกลางทาง เพราะว่าหกสิบเนี่ยเราตกรถแล้วเราไปหารูเข้าในสิบห้า นะครับถ้าเป็นกลางทางคุณอาจจะวัดเป้าออกแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยหกสิบมันก็ไม่แย่สิบห้ามันก็ยังสวยอยู่อะหกสิบมันก็แบบยังไปต่อได้ก็ยังรันต่อได้ครับผม โอเคครับผมว่าน่าจะสมควรแก่เวลาเนาะเดี๋ยวถ้าสมมติใครมีคำถามเพิ่มเติมผมฝากแบบนี้ว่าติดตามเพจโค้ชพี่ป๊อบ อ่ายังอยู่เนาะนะครับติดตามเพจโค้ชพี่ป๊อบนะโอ้จริงๆสไลด์มีเยอะเลยนะแต่ว่าเวลามีน้อยนะฮะข่าวหน้าต้องถึงสี่ทุ่มแล้วนะฮะทางคลาสสิกออซิลิสนะครับ <laughs> ตามที่เพจโค้ชพี่ป๊อปแล้วส่งคำถามในช่อง inbox ก็ได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่ห้ามถามก็เหมือนที่บอกว่าห้ามถามในห้องเพราะว่า คือโค้ชไม่ได้เป็นคนใบ้หุ้นโค้ชไม่ได้เป็นคนให้หวยโค้ชชอบที่จะแบ่งปันความรู้สิ่งที่โค้ชรู้อาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่สิ่งที่โค้ชเอามาถ่ายทอดคือสิ่งที่โค้ชสั่งสมมาจากประสบการณ์ความเจ็บปวดเงินและน้ำตาของโค้ชอยากให้พวกเราอยู่รอดในตลาดนะครับและอยากให้พวกเราเทรดมีความสุข